เหมือนเรื่องบุพกรรมของหลวงพ่อพระโมคคัลลา ที่เธอก็คงได้ยินได้ฟังหลวงพ่อท่านเทศ ให้เราฟังมาบ้างว่า บุพกรรมของท่านที่พ่อและแม่ของท่านเป็นในสมัยนั้นที่ตาท่านบอด แต่ท่านก็ดูแล ลูกของท่านคือหลวงพ่อโมคคัลลาอย่างดี และในสมัยที่หลวงพ่อโมคคัลลาสมัยตอนนั้นยังไม่มีภรรยา ท่านก็อุปการะดูแลตอบแทนคุณงามความดีของบิดามารดาอย่างทนุถนอม ช่วยเหลืออย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยล่ะ แต่มันจะเป็นเพราะเหตุอะไรก็แล้วแต่เถอะนะ สุดท้ายท่านก็ไม่สามารถที่จะยับยั้งใจของท่านที่หลงไปกับคนที่เรียกว่าภรรยา จนกลับมาเข็นฆ่าบิดามารดาของท่านตัวเอง ที่เรากล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ให้ทราบว่าสิ่งที่ท่านได้กระทำลงไปท่านก็เลยมีวิบากตกนรก ตกนรกนะ พอจะขึ้นจากนรกมาเป็นคนแล้วก็ตกนรกขึ้นจากนรกก็มาเป็นคนแล้วก็ตกนรก แล้วก็มีกรรมต้องถูกประทุษร้ายถูกประทุบตีตายถูกทุบตีตายอย่างนี้ทุกชาติทุกชาติทุกชาติ เพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเนี่ย ที่ท่านหลงผิดไปแค่นั้นแหละ แม้นวาระสุดท้ายที่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว เป็นพระฝ่ายที่มีฤทธิ์ที่มากที่สุดแล้วในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายผู้เลิศแล้วเนี่ย ยังหนีกรรมวิบากที่ท่านทำไว้กับบิดามารดาไม่พ้นเลย เรื่องของท่านจึงเป็นครูบาอาจารย์ที่คอยเตือนเราทุกคนว่านี่เราได้สมบัติที่เขาให้มามากแล้ว และเขาดูแลอย่างเต็มชีวิตของเขา ถึงว่าร่างกายเนี่ยเราเริ่มที่จะใช้มันได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเขามาก แต่เขาไม่เคยเลยท่านทั้งสองไม่เคยที่จะละใจออกห่างเลย ยังคอยมองดูอยู่ยังคอยห่วงใยอยู่ยังคอยเห็นเราอยู่ยังอยากเห็นเราอยู่ ให้ท่านกลับไปบ้าง ตอบแทนความดีของท่านบ้าง พยายามที่จะรักษามันไว้คือรักษาวาจาออกไปไม่เป็นโทษ รักษาการกระทำของเราไม่ให้เบียดเบียน เหมือนเราจะกลับไป ถึงบุคคลที่รักเราเราก็พยายามระวังวาจาเรา จะไม่พูดวาจาอย่างนั้น จะไม่ทำวาจาอย่างนี้จะไม่แสดงกริยาอย่างนั้น แล้วก็ระวังใจของเราว่าอย่าไปคิดตำหนิท่านทั้งสองผู้ที่ให้ชีวิตกับเราก็ดีหรือใครก็ตามที่เขามีคุณกับเรา อย่างน้อยเราก็จะไม่โลภ ที่อยากได้อะไรจากเขาอีกแล้ว และดีเท่านั้นเราก็เริ่มเห็นว่า ชีวิตที่เขาให้ท่านให้เรามาเนี่ย มันยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์ทั้งหมด ที่มันมีอยู่ในโลกนี้ ถ้าเขาจะเอาทรัพย์ทั้งหลายทั้งหมดในโลกนี้มาประเคนให้กับเธอก็ยังไม่มีค่าเท่ากับการที่เขาให้ร่างกายนี้ไว้ อย่างปลอดภัย เรายังได้อาศัยมันเพื่อความเป็นพระอรหันต์ เพราะว่าในภาพของสัตว์เดรัจฉานเราเป็นไม่ได้ แต่ในความเป็นคนอย่างเราเนี่ยเราสามารถเป็นพระอริยสาวกไปนิพพานได้ ก็การอาศัยมันนี่แหละ สิ่งที่เราตอบแทนท่านทั้งหลายตั้งแต่พระพุทธเจ้า ทรงเป็นประธาน พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์พรหมเทวดาทั้งหมดที่ท่านอุปการะดูแลส่งข้อเราเรามีแต่เนี้ย ทำความดีก็ได้เท่านี้ มีแต่ส่วนนี้แหละ เราไม่เที่ยวหาอย่างอื่นหรอก อย่างอื่นมันจะมีก็มีไปตามบุญตามบาปเรามีน้อยแล้วก็ทำได้ตามน้อยอย่าไปกังวลต่อสิ่งที่เป็นทรัพย์ อย่าไปกังวลต่อสิ่งที่เป็นสมบัติภายนอก ที่จะไปให้จะไปทำจะให้บังเกิดเป็นบุญเป็นกุศลไม่ต้องเอานี่ เอาร่างกายของเธอนี่แหละเดินทางไป ไปทำความดี และเอาความดีที่เกิดจากการที่เราเอาเลือดเนื้อชีวิตที่เราสละลงไปนี่แหละเอาให้กับท่านตอบแทนความดีของท่านไป ดีกว่าที่เธอจะเอาตัวนี้ไปแล้วเธอก็ไม่ได้สำคัญกับตัวเธอกลับสำคัญกับเงิน สำคัญกับของว่าเราเอาของมันไปเอาเงินไปไปทำบุญให้กับท่าน มันไม่อิ่มใจเท่ากับเธอบอกนี่คือเลือดเนื้อชีวิต ที่เราให้หมดแล้วนะ เพราะเราทนกับมันนะ เราไม่ได้ไปสบาย เราไปเจ็บนะ เราไปทรมานนะ เราไปปวดนะ เราไปหิวนะ แต่เราก็ยังไปนะ เราไม่ได้อยู่กับบ้านเฉยๆแล้วไม่ได้นอนเล่นอย่างพักผ่อนสบาย แล้วไม่ได้กินอิ่มหนำสำราญแล้วก็หลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยไม่ต้องกลัวเสี่ยงอันตราย ยอมไปเจ็บไปทรมาน แต่ไปเอาความดีไปให้กับพ่อเราแม่ของเรา ตอบแทนคุณงามความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ แล้วก็พรหมเทวดา เธอลองตั้งกำลังใจแบบนี้บ้างสิ เธอจะรู้ว่าการเคลื่อนตัวของเธอไปแต่ละครั้งหรือการทำความดีของเธอแต่ละครั้ง เธอได้ ใช้ชีวิตของเธอทั้งชีวิตทำความดีนะ เธอไม่ได้ใช้เพียงแค่ เศษของเงิน ไม่ได้ใช้เศษของทองไม่ได้ใช้ของที่เธอซื้อมาว่ามีค่ามากกว่า เป็นสมบัติที่เธอหวงแหนกลัวจะแตกกลัวจะหายกลัวจะเสียกลัวคนจะเอาไปทิ้งกลัวคนเขาจะเอาไปขว้างกลัวคนเขาจะไม่รับกลัวคนเขาจะไม่สนใจในสมบัติที่เราไปให้แล้วเราก็มานั่งติดไอ้สมมุติเหล่านี้ ที่มันเป็นของไม่ใช่สมบัติที่มันมีประโยชน์อะไรกับใจของผู้ที่เราอยากจะตอบแทนท่านเลย แต่ไอ้นี่สิ ร่างกายนี้สิ มันเป็นสมบัติที่ท่านรักษาไว้ท่านอยากให้เราไปไหนไปหาพระ ไปตั้งใจทำความดีไปสงบใจไปเจริญสมณธรรม อาศัยมันไปสิ แม้เราอยู่กับที่ไหนแล้วก็อาศัยมันไปถือว่าทุกลมหายใจเข้าหายใจออกเราจะใช้มันนะ และใช้มันให้คุ้มค่า ใช้มันเพื่อให้มีสติใช้มันเพื่อให้ควบคุมจิต ตัวเราเองไม่ประพฤติตนไปในทางที่ผิดใช้มันไปในที่ที่ควรจะไป ที่ไหนเป็นที่อาโคจรเราไม่ไป ที่ไหนไปหมกมุ่นให้เกิดความ เสียหายเราไม่เดินไป เราไม่ไปยุ่งเราไม่เอาตาเราไปมองสิ่งที่ยั่วยวนจิตใจของเราให้สูญเสียทรัพย์สูญเสียเงินทองเราไม่มอง เราไม่สนใจจะฟัง อย่างนี้เราทำได้ไหมล่ะ ได้ เพราะเราไม่ต้องการให้สมบัติของเราที่เราได้มาเนี่ยมันไปทำลายประโยชน์ที่จะเกิดเป็นความดีที่จะตอบแทนท่านเหล่านี้ไง ในการที่เราจะคิดพิจารณาอย่างเนี้ย มันเป็นของไม่ยากหรอกทุกคนนะ ถ้าเธอ เห็นดีด้วย ตั้งเจตนาเห็นชอบไปด้วย ผลอย่างหนึ่งที่เธอจะเห็นอย่างชัดเจนในใจของเธอก็คือว่าเธอจะเห็นสมบัติในโลกนี้ไม่มีความหมาย นี่ยังเป็น มีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะนี่มีค่ามากกว่าสิ่งใด เราไม่มีเงิน แต่เรามีร่างกาย เราเป็นพระอารยะได้ เราไปเจริญทำสมาธิ เราก็ทรมาน เราไปทนกับความหิวโหยในที่ที่มันมีอาหารการบริโภคน้อยเราก็ทรมาน แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายเลย เพราะถ้ามันเทียบกับ ผลที่จะเกิดขึ้นเป็นกุศลความดีและเราก็ นอบน้อมให้กับท่านผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ท่านผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ท่านได้ยินดีโมทนาได้ตอบแทนคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เหนื่อยช่างมัน เราได้ใช้แล้วไง เราไม่ได้ใช้ร่างกายของเราไปสเปะสปะไปเที่ยวโน่นไปแสวงหาโลกีวิสัยอย่างนั้นเราไม่ได้ใช้มันอย่างนั้นที่ไหนแล้ว พอเข้าใจนะจ๊ะ ฝากไว้ไปคิด คิดก็ได้ไม่คิดก็ได้ เพียงแต่เป็นมุมมองของการที่เรา เห็นว่า เราทุกคนมีสิ่งที่ไม่ต้องไปหาอย่างอื่นแล้ว และไม่จะไปเอาของใครมาอีกแล้ว ไม่ต้องไปอยากได้ของใคร ไม่ต้องไปอยากได้ทรัพย์ของใครไม่ต้องไปอยากได้สมบัติของใครไม่ต้องไปหวังผลจากสิ่งที่เป็นสมบัติของใครทั้งสิ้น เรามีแล้ว สมบัตินี้คือสิ่งที่เป็นสมบัติที่ประเสริฐสุดแล้ว มีค่ามากที่สุดแล้ว ก็อย่างที่กล่าวว่ามันมีค่าถึงทำที่สามารถทำให้เราเป็นพระอรหันต์ได้ มากไปแล้ว ก็ต้องว่ามากเราจะไปไหนก็ได้ เอามันไปลำบากที่ไหนไปที่ที่ยังประโยชน์ให้เรา ได้ฟังธรรม ประโยชน์ที่เราได้รู้ธรรมประโยชน์ที่เราสามารถบรรลุมรรคผลได้ก็อาศัยไอ้นี่แหละ ไม่ได้อาศัยอย่างอื่นเลย ถ้าเธอมีความมั่นใจใน คำว่า บุญกุศล ที่กระทำด้วยความเฉลียวฉลาด หมายความว่าเราคิดเราพิจารณา เรามีความตั้งใจต่อสิ่งที่เราจะทำมาลงไปใคร่ครวญดีแล้ว มันจึงจะเกิดความสุขเข้ามาในใจของเราที่เรียกว่าบุญ แต่ถ้าทำความดีอันใดเราสักแต่ว่าทำมันไป เราไม่ได้สนใจ ที่จะให้มันเกิดอะไรกับเรา เราไม่ได้สนใจความสุขที่จะเกิดกับเราหรือเปล่า เรารู้ว่ามันเป็นบุญแล้วก็ทำไป เรารู้ว่ามันเป็นการงานที่เป็นประโยชน์เราก็ทำมันไป เหมือนเราทำไปตามหน้าที่ ตามที่เราคิดว่าถ้าเราไม่ได้ทำตรงนี้ เราก็คงไม่มีประโยชน์ต่อการที่จะได้มาทำอะไร อย่างนี้เป็นต้น ถ้าคิดน้อยขนาดนี้บุญมันก็เกิดน้อยตาม แต่ถ้าเราคิดว่า เราเห็น ความดีของพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนให้เราเนี่ยสะสมบุญ บุญที่เราทำได้ตามกำลังใจของเราอย่างน้อยคือการเสียสละ สละ เวลา สละความ ได้มาซึ่งอย่างอื่นเช่นลาภสักการะ หรือสิ่งอื่นๆที่จะพึงได้ในชีวิตปกติที่เธอจะพึงได้กันมาเราก็สละมันไป สละสิ่งที่คนอื่นเขาจะด่าจะว่าเราโดยที่เราก็ไม่ไปกังวลกับคำด่าคำกล่าวหรือแม้แต่เขาจะเข้าใจถูกหรือว่าจะเข้าใจผิด เราก็สละความคิดเหล่านี้ออกไปจากใจเราเสีย สละกระทั่งทรัพย์สมบัติที่เราจำเป็นจะต้องมีเพื่อพึงใช้ในยามจำเป็นของเราเราก็สละมันไป การเสียสละหลายๆอย่างลงไป ก็เพื่อประสงค์ให้เกิดความดีขึ้นมาในใจของเราคือบุญ บุญอันเกิดจากการงานที่เป็นไปในทางสาธารณประโยชน์ คือประโยชน์ที่มันตกต้องกับในส่วนของพระพุทธศาสนาอันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ก็ได้เป็นสาธารณทานที่เป็นสังฆะเป็นหมู่เป็นสงฆ์ คือเราได้กระทำตอบแทนพระคุณขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอบแทนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ตอบแทนคุณของเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และเราไม่สามารถจะทำได้ดีเท่ากับการที่คนทั้งหลายเขาได้บวชในพระพุทธศาสนา และเขาก็ได้ประพฤติปฏิบัติเจริญสมณธรรมของเขาตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนอย่างเคร่งครัด จนมีจิตขจัดสิ่งที่เป็นมลทินในใจคือความโลภความโกรธความหลงสิ้นไปได้เอาชนะสังโยชน์จนขาดสะบั้น เรา หลายๆคนคงไม่มีโอกาสที่จะไปกระทำอย่างนี้เพื่อตอบแทนคุณของพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์ได้ดี เราก็อาศัยความยินดี อย่างน้อยเราก็ยินดีในสิ่งที่กุลบุตรเหล่านี้ได้กระทำ ไปในเขตพระพุทธศาสนา เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยอุปการะ เขาเรียกว่าเป็นผู้อุปถากอุปถัมภ์ ว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เรามีโอกาสที่สงเคราะห์ให้ท่านมีความสุขได้เราก็จะทำอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความดีที่เป็นบุญของเราที่เราทำต่อ พระพุทธศาสนา อย่างน้อย แรงกายของเราที่เราได้ช่วย แรงกำลังทรัพย์ที่เราได้สละและสิ่งที่เราได้สละอีกหลายๆอย่างที่เราเสียไปโดยไม่ได้กังวลกับมัน แต่สิ่งที่ได้มาคือเราได้ตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ถือว่ามันอิ่มใจกว่าไหมล่ะ มันก็มีความอิ่มใจทุกครั้งที่เราได้สละละลงไป ในเขตของพระพุทธศาสนา เมื่อเราได้ตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มาก จริงอยู่มันไม่มาก คุณของพระพุทธเจ้ามากกับเราเหลือเกิน แต่เรายังทำได้น้อยนิด แม้กระทั่งคุณของบิดามารดาเรายังตอบแทนท่านยังไม่ได้คุ้มค่าอะไรกับค่าน้ำนมของท่านเลย เราก็ถือว่ายังน้อยนิดเหลือเกิน แต่ว่าความตั้งใจของเราเราตั้งใจจะทำ ไม่ใช่เราไม่ได้ตั้งใจ เราคอยคิดคอยนึกว่าเราจะทำสิ่งที่เป็นการตอบแทนคุณของพระพุทธศาสนาตอบแทนคุณของบิดาและมารดา แต่การกระทำของเรามันอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้มากไม่ได้สมใจที่เราตั้งใจของเราทุกครั้งทุกคราวหรอก แต่ขอให้รู้ว่าความตั้งเจตนาของเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็คิดที่จะกระทำสิ่งใดลงไปโดยไม่ได้หวังว่าใครจะต้องมาล่วงรู้ใครจะต้องมายินดีใครก็ต้องมาสรรเสริญยกย่องเราไม่ได้ต้องทำให้ใครเองใครคนใดคนหนึ่งมาเห็นการกระทำของเราว่าเราทำอย่างนี้นะเราได้ทำอย่างนั้นนะเขาจะได้รู้ว่าเรากำลังทำความดี เพื่อให้คนเขาได้ชื่นชมยินดีกับเราลับๆความรู้สึกแบบนี้ก็ถือว่าเราหวังผลตอบแทนมันไม่ดีเลย เธอจะทำความดีเพื่อตอบแทนคุณของใครกันนะ คุณของความอยากของเธอเองหรือว่าคุณของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเราต้องการจะทำเพื่อการตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เราก็ต้องมุ่งไปที่นั่น มุ่งใจไปตรงนั้น อะไรมันจะเกิดกับเราใครก็จะชมเราก็ไม่สนใจเพราะไม่ได้สิ่งที่จิตเรามุ่ง ใครจะด่าเราก็ไม่ไปสนใจคำด่าเพราะไม่ได้เรื่องที่เรามุ่งใจไปกระทำเพื่อใคร คนใดคนหนึ่ง เขาจะชอบใจหรือไม่ชอบใจก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าเราเนี่ย เราตั้งใจที่จะกระทำเพราะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีคุณกับเรามาก เราต้องรู้อยู่เสมอว่า พระเมตตาของพระพุทธเจ้าที่ทรง สละแล้วก็เสียสละแล้วก็ละทุกสิ่งทุกอย่างลงไปอย่างเข้มแข็งนะ ไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์แน่ ความรู้คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสแสดงลงไปไม่มีใครทำได้เหมือนอย่างครับเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสั่งสอน แล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะทำถึงซึ่งความเป็นพระอริยบุคคลได้ง่ายๆ มันต้องมีกำลังใจศรัทธาและแน่วแน่มั่นคงต่อความดีของพระพุทธเจ้าจริงๆพระธรรมจริงๆเขาจึงจะสามารถเป็นผู้ที่เข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคลในพระศาสนาได้เป็นบุคคลที่น่าเลื่อมใสเป็นบุคคลที่น่าศรัทธาอย่างยิ่ง อย่างนี้เราก็นำมาเป็น ผู้ที่ พิจารณาถึงปฏิปทาข้อปฏิบัติของท่านอยู่เสมอ และท่านก็พยายามที่จะสั่งสอนตักเตือนเราเหมือนอย่างหลวงพ่อท่านก็ทำต่อเราฉันนั้น คุณของท่านเหล่านี้คือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เราไม่รู้คุณเราก็จะกลายเป็นคนที่หยาบหนาเกินไป พอเราระลึกอย่างนี้เป็นปกตินิสัยก็เรียกว่าชีวิตที่เกิดมาที่เหลืออยู่เนี่ย เราได้มามากมายเหลือเกินเพราะเราไม่ต้องไปลำบากเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเพื่อจะทำให้ความรู้หลุดพ้นจากความทุกข์เกิดขึ้นกับเราเราไม่ต้องลงมือไปกระทำเราไม่ต้องไปผจญกับวิบากกรรมที่มีมากมายคอยตาม ลุกลานเราทุกชาติทุกชาติทุกชาติจนเรายากที่จะไปรู้เห็นตามความเป็นจริงได้โดยง่าย นี่พระพุทธเจ้าก็ทำมาให้เรา พระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ได้บรรลุตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพากันเมตตาให้โอกาสกับเรามากมาย นั้นความเมตตาที่ทุกพระองค์ทรงหยิบยื่นให้โดยไม่ได้หวังผลอะไรจากเราเลยแม้คำสรรเสริญท่านก็ไม่ปรารถนาลาภสักการะท่านก็ไม่ต้องการ การที่หยิบยื่นช่วยเหลือท่านสักนิดให้มีความสุขท่านก็ไม่ประสงค์อยากได้เพราะท่านได้ของท่านแล้วมีของท่านอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว แต่ท่านก็ยังมีใจ เห็นเราทุกคนเนี่ยที่กำลังดิ้นรนกระสับกระส่าย จมอยู่กับความทุกข์และความเศร้าหมองเนี่ยจนหาทางออกไม่ได้ พระองค์ยังมีเมตตาที่จะพยายามคอยบอกคอยเตือนคอยแนะนำแจกแจงทุกสิ่งทุกอย่างมากมายเหลือเกิน ก็เพื่อว่าอย่างใดอย่างหนึ่งที่เธอทั้งหลายจะพึง ถึงได้เข้าใจได้บรรลุธรรมได้พระองค์ก็ทรงแสดงสิ่งนั้นกับบุคคลเหล่านั้น จนมีเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายได้เก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้เป็นของมีค่า จนมาถึงเราทุกวันนี้ ได้รับคำสั่งสอนและเหล่าพระภิกษุสงฆ์เหล่านี้นอกจากจะได้สดับ รับฟังและเก็บถ้อยคำเหล่านี้บันทึกเอาไว้ก็ดีท่องจำไว้ก็ดีท่านยังลงมือปฏิบัติ จนท่านกระจ่างและเข้าใจในสิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยชอบของท่านดีแล้วท่านยังมาเผื่อแผ่ให้กับเราอีก สงเคราะห์เราทุกอย่างทำให้นู่นให้ทำไอ้นี่ให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราให้ความสุขให้ความสะดวกกับเราทั้งหมด และเราล่ะทำอะไรบ้างล่ะ เราทำอะไร เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรให้กับท่านเราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย เราไอ้การที่เราไปทำบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำให้อะไรกับท่านการที่เราถวายเงินแก่สงฆ์ไม่ใช่หมายว่าเราทำอะไรให้แก่ท่านท่านต้องการกับของสิ่งนี้จากเราหรือเปล่าเปล่าเลย ที่ท่านอยู่ให้เราได้ทำนั่นก็เป็นบุญของเราแล้ว ท่านไม่หนีเข้าป่าไปเรียกว่าละอัตภาพทิ้งขันธ์ห้าไปเสีย นั่นก็เป็นโชคดีของเราแล้วที่ท่านต้องทนอยู่ทนวิบากกรรมทนรับรู้ในเรื่องราวของเราทนสั่งทนสอนทนชี้แจงแจกแจงทนสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมามากมายให้เธอมีความสะดวกและสุขสบายทุกอย่างเมื่อเธอไปหาท่านเหมือนอย่างหลวงพ่อเห็นไหมล่ะ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อให้เราสร้างเพื่อให้เราในคลี่คลายอกุศลกรรมสร้างให้มีที่นั่งที่กินที่อยู่ที่ปฏิบัติแล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความสุขและความสะดวกทุกๆเรื่อง เธอจะเอาอะไรล่ะทำให้เธอจะอยากจะมีเงินคล่องตัวท่านก็ทำให้สารพัดที่จะหาให้ทำให้ทุกอย่าง ลองนึกสิว่าเราทำอะไรให้กับท่านบ้างล่ะ เราได้ตอบแทนคุณของพระอริยสงฆ์เหล่านี้ด้วยอะไร เรายังไม่ได้ทำอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย เรายังไม่มีใจที่ยังอยู่ในจิตใจตลอดเวลาว่าคุณของพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เนี่ยโอ้โหมัน มากมายเหลือเกินเกินกว่าที่เราจะทำสิ่งใดให้กับท่านได้อย่างสุดหัวใจของเราเหมือนว่าเต็มที่และตอบแทนคุ้มค่าที่ท่านทำให้กับเราละไม่ได้ ยังไม่ได้เลย แล้วเธอยังจะปล่อยใจของเธอ การกระทำความดีที่เป็นศาสนประโยชน์ในพระศาสนาเรายังไม่มีจิตใจที่เห็นคุณของพระแล้วก็ตั้งใจทำลงไปอย่าง สุดหัวใจเรา โดยไม่ต้องมากังวลกับเรื่องเราจะลำบากยังไงใครจะชมใครจะด่าใครจะอะไรกับเราแบบไหนเราไม่สนใจสิ่งนี้และสนใจว่าลมหายใจเรามี ความดีที่ทำลงไปเพราะคุณของพระมากมายเหลือเกินขอให้เราได้ตอบแทนพระท่านบ้างเถอะ นิดนึงก็ยังดีหน่อยนึงก็ยังดีเอา เราจะเหนื่อยจากการงานที่ทำมาทุกวี่ทุกวันกว่าจะได้เงินเดือนมาเอาเถอะว่าเงินเราแบ่งปันไปช่วย พระสงฆ์ในพระศาสนาตอบแทนท่านบ้างเถอะท่านช่วยเรามามากแล้วให้ท่านบ้างสงเคราะห์ท่านได้บ้าง เรามีใจอย่างนี้เป็นปกติไหม เราต้องคิด ถ้าความเป็นปกติของความคิดของเรามันยังไม่มีความค้อยคิดอยู่อย่างนี้จนเป็นอารมณ์เดียวเนี่ย เรายังหยาบมากต่อการที่จะก้าวเดินไปถึงนิพพานนะ เพราะงานสาธารณประโยชน์เนี่ยเป็นงานที่ทำให้เธอเกิดมรรคเกิดผลนี่พ่อสอนเรามา ทุกคนก็ได้ยินเหมือนกันว่าลูกอย่าทิ้งนะงานสาธารณประโยชน์ ท่านไม่ได้พูดถึงว่าเธอต้องเอาเสื้อผ้าไปแจกชาวบ้านเอาอาหารการกินมาให้คนยากจนเข็ญใจ งานสาธารณประโยชน์คืองานที่มันเป็นประโยชน์กับคนจำนวนมาก เป็นประโยชน์ในการที่เราไม่ได้เจาะจงกับคนใดคนหนึ่งเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะแต่งานสาธารณประโยชน์อันเกิดขึ้นที่เราทำในพระศาสนาคือทำถวายพระพุทธเจ้า ทำถวายแต่ความดีของพระองค์และเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายมันเป็นงานสาธารณประโยชน์ที่พระองค์ในยินดีให้เห็นเธอทำด้วยความยินดีแล้วพระองค์ก็ไม่ต้องการในผลสิ่งใดที่เธอได้มานอบน้อมสักการะและเอาสิ่งต่างๆที่เป็นลาภสักการะเข้ามาถวายในหมู่สงฆ์ของท่าน ที่พระองค์เป็นผู้ดูแลเหล่าพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องหรอก พระองค์ทรงดูแลอย่างดีแล้วพระธรรมวินัยของพระองค์น่ะรักษาภิกษุเหล่านี้อยู่ได้อย่างสบาย บาทหนึ่งใบพระไตรจีวรสามผืนเนี่ย ไปไหนไปเถอะลูก ท่านบอกว่าไปได้ลูกเรามีวัดของเราปฏิบัติบินเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดเที่ยวทำสิ่งนั้นเที่ยวทำสิ่งนี้ปฏิบัติวัตถาของเราอย่างนั้นอย่างนี้ละขันธ์ห้าให้ได้มีข้อปฏิบัติที่พระภิกษุสงฆ์อยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพึงได้อาศัยอะไรจากใครเลย พระพุทธเจ้าทรงดูแลภิกษุของพระองค์คือลูกของพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์ดีแล้ว แต่ว่าทำไมล่ะ ยังทรงให้ประกาศคำสอนของพระองค์ทรงให้เจริญศรัทธารักษาศรัทธาเขาไว้นะเขาให้ก็รับเขานะ เขาแสดงความเมตตาก็รับความเมตตาของเขานะเขาปรารถนาอะไรก็สงเคราะห์เขาไปนะช่วยเหลือได้ก็ช่วยกันไปนะ นี่พระองค์ยังทรงสอนลูกของท่านได้เป็นอย่างนั้นทั้งๆในกิจเหล่านี้พระภิกษุในพระศาสนาของพระองค์ไม่จำเป็นต้องมาทำนะอะไรอะไรกับเราเลย นั้นความดีที่ท่านหยิบยื่นให้โอกาสทั้งให้ทั้งสิ่งที่เป็นเนื้อนาบุญให้ทั้งบุญที่เราจะพึงได้เพื่อการ เดินต่อไปข้างหน้าก็เรียกว่าสะสมความดีของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นของมีค่าที่เราต้องรู้ว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำเองไม่ได้ ไม่มีใครให้เราได้ แต่ว่าพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ ให้สิ่งนี้กับเรามากมายเหลือเกิน งานในเขตสาธารณประโยชน์ไม่ว่าจะทำอะไร เธอจะต้องระลึกอย่างนี้เอาไว้ในใจของเธอทุกเมื่อ น้อยหรือมากไม่ต้องไปกังวลตามกำลังที่เรามีเรามีเงินน้อยเราก็ทำตามน้อยเราไม่มีเงินเราก็ใช้แรงของเราแต่มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทุ่มเทว่าต้องมีเงินเยอะๆถึงจะช่วยงานพระศาสนาได้ดี นั่นเป็นความเห็นผิด มีกำลังวังชาอย่างดีอยู่ อาศัยสติปัญญาที่เราพอมีคิดทำอะไรได้เธอก็ใช้มันให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเถอะ เพื่อประโยชน์ในเขตพระศาสนาตามที่เธอจะสามารถทำมันได้ เหมือนอย่างที่เราทุกคนเนี่ย ช่วยแรงช่วยกันทำไม่ว่า ในสถานที่นี้หรือเราไปทำสถานที่ไหนเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันไปทำเราไม่ได้ทำเพื่ออะไรเราไม่ได้ทำต้องการสิ่งใดเป็นผลตอบแทนเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราต้องมีลมหายใจอยู่ไปเพื่ออย่างอื่น แต่เราจะอยู่เพียงเท่านี้ วันคืนล่วงไป ถ้าเธอมีสิ่งนี้เป็นเครื่องประจำใจของเธอมรรคผลที่จะปรากฏ อันมีนิพพานเป็นที่ไป มันเป็นการเดินอย่างสง่างามเรียกว่าเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทขององค์เสด็จพระบรมโลกนาถ พ่อท่านจึงเห็นว่าประโยชน์ในการทำส่วนสาธารณประโยชน์มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะทำให้เราละอะไรละโลภละโกรธและก็ละความหลงได้ ในโดยที่ไม่ต้องมานั่งเข้าสมาธิคิด แต่นั้นมันคิดทำแล้วก็ทำด้วย แล้วก็ไปเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ทำด้วยแล้วมาทำแล้วผลที่มันเกิดขึ้นมันชุ่มชื่นใจมันนำมาถึงปิติเป็นสุขของเราอีกด้วย ส่วนที่ตามมาก็คือเราก็ไม่เสียดายด้วยไม่รู้สึกกังวลต่อชีวิตไปด้วยมันได้ละขันธ์ห้าไปในตัว ยิ่งทำตลอดทุกวี่ทุกวันนึกที่จะทำมันบ่อยๆอย่างนี้ตลอดเวลาเราก็จะตัดเรื่องที่ไม่สำคัญออกไปได้ง่ายหมดความกังวลง่าย ถึงเวลากาละที่จะถึง จับเธอคือจิตของเธอจะต้องหลุดออกจากกายไป ความดีที่เธอได้ทำอย่างนี้มันจะมารวมตัวกัน ถึงว่าณเวลานั้นเธอตัดขันธ์ห้าได้อย่างไม่มีอะไรอาวรณ์เป็นพระอรหันต์ได้อย่างง่ายๆมันง่ายอย่างนี้ นั้นสาธารณประโยชน์ที่ หลวงพ่อท่านสอนให้เราได้ทำและท่านก็สั่งสอนให้เราเป็นคนกตัญญูต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ท่านไม่ได้สอนเราอย่างเดียวท่านทำให้เราดูด้วย ว่าแม้ท่านเองท่านก็มีความกตัญญูต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ท่านยังพูดถึงความกตัญญูที่ท่านมีต่อข้าวหม้อแกงหรืออาหารการกินที่คนอื่นชาวบ้านเข้ามาเอามาให้ท่านกินท่านยังตอบแทนคุณงามความดีเขายังไม่ได้เต็มที่เลยเพียงพยายามหาวิชาความรู้เพื่อทำให้เขาได้รู้แจ้งเห็นจริงท่านก็ทำ